ประวัติและต้นกำเนิดของหมอกาดำ SCP ศูนย์สี่เก้า เรื่องเล่าเรื่องนี้ได้เกิดขึ้นในอดีตเมื่อราวๆคริสตศักราช หนึ่งพันสามร้อย ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย ในช่วงเวลานั้นทางภาคพื้นทวีปยุโรปได้เกิดการแพร่ระบาดของโรคร้ายชนิดหนึ่งอย่างรุนแรง โดยโรคชนิดนี้ถูกเรียกว่าโรคกาฬโรค โรคกาฬโรคนี้นั้นถูกเรียกอย่างเป็นทางการว่า The Black Death หรือนัยยะที่ตรงตัวนั้นก็หมายถึงความตายที่มีสีดำ โรคชนิดนี้เป็นโรคติดต่อที่มีความรุนแรงค่อนข้างสูง โดยมีพาหะนำโรคก็คือหนู ซึ่งในสมัยนั้น หนูก็มีอยู่ทั่วไปตามชุมชนต่างๆ ซึ่งก็แพร่พันธุ์เป็นจำนวนมาก โรคกาฬโรคนั้นส่งผลกระทบในวงกว้าง สร้างความเสียหายต่อสังคมในยุคนั้นค่อนข้างมาก เพราะมันได้ฆ่าชีวิตผู้คนไปเป็นจำนวนหลายล้านคน ซึ่งก็เป็นจำนวนที่ค่อนข้างสูงสำหรับผู้ที่เสียชีวิตด้วยโรคติดต่อในยุคสมัยนั้น และโดยที่ว่าโรคชนิดนี้ยังไม่มีการรักษาที่ได้ผลอย่างแน่นอน ทำให้มีกลุ่มคนคิดที่จะฉวยโอกาสเพื่อกอบโกยผลประโยชน์ใส่ตนเอง โดยกลุ่มคนกลุ่มนี้นั้นได้อ้างตัวว่าพวกตนเป็นกลุ่มหมอที่มีความสามารถในการรักษากาฬโรคได้ พวกเขานั้นได้ตั้งชื่อกลุ่มว่า plague doctor หรือหมอกาฬโรค พวกเขาทุกคนจะสวมใส่ชุดคลุมหนังสีดำที่ฉาบด้วยขี้ผึ้ง สวมใส่หน้ากากป้องกันที่มีลักษณะคล้ายจะงอยปากนก ซึ่งภายในนั้นก็บรรจุสิ่งของต่างๆที่มีกลิ่นหอม ซึ่งก็เป็นของประเภทพวกการบูนหรือเมนทัลต่างๆ ที่ตาจะเป็นแว่นกระจกปิดตาเอาไว้ และให้สามารถมองออกมาเห็นภายนอกได้ พวกเขานั้นจะสวมทับที่หัวด้วยหมวกที่มีสีดำ และพวกเขาก็จะสวมถุงมือสีดำที่สร้างด้วยหนัง และสวมใส่รองเท้าหนังเพื่อป้องกันเชื้อโรค พวกเขามักจะถือไม้เท้าอยู่ตลอดเวลา เพราะพวกเขานั้นไม่อยากสัมผัสร่างกายของผู้ที่ติดเชื้อโรคนี้โดยตรง แน่นอนว่าพวกเขานั้นไม่ใช่หมอจริงๆที่มีความรู้หรือความเชี่ยวชาญในด้านการแพทย์ ส่วนมากก็จะมีความรู้เรื่องการรักษาทางการแพทย์แบบงูงูปลาปลาเพราะพวกเขานั้นอาจจะเป็นลูกมือหรือผู้ช่วยหมอที่เป็นแพทย์จริงๆ บางคนก็อาจจะเคยศึกษาหรืออ่านตำราที่เป็นการศึกษาเรื่องการแพทย์มาเท่านั้น แน่นอนว่าต่อให้พวกเขาพอจะมีความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับการรักษาโรคต่างๆแต่โรคที่อุบัติใหม่แบบนี้ย่อมไม่มีทางรักษากันได้แต่โดยง่าย ในการรักษาแต่ละครั้ง คนกลุ่มนี้จึงมักจะใช้วิธีที่แปลกและแหวกแนวจากการรักษาของแพทย์ทั่วไป และที่น่าจดจำมากที่สุดก็คงจะหนีไม่พ้นการรักษาโรคให้กับผู้ป่วยด้วยการใช้ปลิงดูดเลือดของผู้ป่วยนั้นออกมา หรือแม้แต่การนำกบเป็นๆไปแปะไว้ที่ตุ่มหนองตามร่างกายของผู้ป่วย และใช้น้ำเมือกจากร่างของกบนั้นรักษาอาการป่วย แต่การรักษาที่กลุ่มคนเหล่านี้ได้ทำนั้น มันก็ไม่ได้ส่งผลดีต่ออาการของผู้ป่วยเลย ทุกๆคนที่ได้เข้ามาทำการรักษานั้นต่างก็ต้องจบชีวิตลงไปจากการรักษานี้อยู่ดี แต่แม้ว่ากลุ่ม plague doctor นั้นพวกเขาจะไม่เคยทำการรักษาอาการของผู้ป่วยได้เลยแม้แต่เคสเดียว แต่กลับแปลกที่มีผู้คนจำนวนไม่น้อยต่างพากันแห่แหนเข้ามาทำการรักษาจากคนกลุ่มนี้ ทั้งที่พวกเขาต้องเสียค่าใช้จ่ายในราคาที่แพงหูฉีกและไม่ได้รับการรักษาที่ดี ไม่มีแม้กระทั่งการการันตีว่าผลการรักษานี้จะได้ผล กลุ่ม plague doctor เริ่มมีอิทธิพลที่กว้างขวางมากยิ่งขึ้น และเป็นที่เคารพนับถือของชาวบ้านทั่วไป ในฐานะหมอที่ทำการรักษากาฬโรคจนสำเร็จ ทั้งที่จริงๆแล้วไม่ได้ทำหาอะไรเลย พวกเขาได้รับสมญานามเรียกขานจากชาวบ้านว่าหมอกาดำตามลักษณะชุดแต่งกายที่คล้ายกับอีกา หลังจากช่วงเวลานั้นที่โรคระบาดผ่านไปพักใหญ่ และโรคนี้ก็ค่อยๆเลือนหายไป เช่นกันเหล่าหมอกาดำเหล่านี้ก็ได้หายตัวไปจากสังคม ช่วงเวลาได้ผ่านไปอย่างเนิ่นนาน จนในวันหนึ่งที่เมืองเล็กๆทางตอนใต้ของประเทศฝรั่งเศส ได้มีชาวบ้านรายงานให้กับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับทราบว่ามีกลุ่มคนแปลกๆที่น่าสงสัยอาศัยอยู่ในโรงนาแห่งหนึ่ง ซึ่งในตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้เดินทางมาปิดล้อมที่โรงนาแห่งนี้เอาไว้ หลังจากที่ได้ปิดล้อมและเริ่มเจรจาเพื่อกดดันให้เหล่าผู้ที่ซ่อนตัวอยู่ภายในโรงนานั้นออกมา ซึ่งมันก็ได้ผล กลุ่มคนต้องสงสัยนั้นเริ่มทยอยเดินออกมาจากโรงนา ซึ่งคนกลุ่มนี้นั้นมีจำนวนเกือบสิบคน ทุกๆคนสวมใส่ชุดที่มีลักษณะเดียวกัน ซึ่งก็เหมือนกับชุดหมอกาดำ ในขณะที่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังจะเข้าทำการจับกลุ่มกลุ่มหมอกาดำเหล่านี้ มันก็ได้เกิดเรื่องขึ้น กลุ่มหมอกาดำนั้นเริ่มคลุ้มคลั่ง และพุ่งเข้ามาโจมตีใส่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ ทำให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นต้องปะทะเข้ากับกลุ่มหมอกาดำ ทุกคนต่างต่อสู้กันอย่างดุเดือดทั้งสองฝ่าย พวกเขานั้นต่างบาดเจ็บล้มตายกัน อวัยวะกระจุยกระจายไปทั่วบริเวณดังกล่าว ราวกับเกิดการสังหารหมู่ขึ้น ในช่วงเวลาที่ทางเจ้าหน้าที่หน่วยจับกลุ่มของ เอส ซี พี ได้เดินทางไปถึงที่เกิดเหตุ และได้เข้าปิดล้อมโรงนาแห่งนั้น เจ้าหน้าที่ตำรวจและหมอกาดำก็เสียชีวิตแทบจะทั้งหมดแล้ว ที่เห็นนั้นเหลือหมอกาดำเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นที่ยืนอยู่ เขาได้แต่จ้องมองไปที่ซากศพของผู้ที่ได้ตายลงไปเหล่านั้น เจ้าหน้าที่หน่วยจับกลุ่มของสถาบัน เอส ซี พี จึงได้บุกเข้าไปและจับกลุ่มตัวของหมอกาดำผู้นั้นเอาไว้ ซึ่งตัวเขาเองก็ยินยอมให้จับกลุ่มแต่โดยดี และไม่ได้ขัดขืนแต่อย่างใด หลังจากที่เจ้าหน้าที่ได้นำตัวของหมอกาดำคนที่เหลือรอดชีวิตกลับมายังสถาบัน เอส ซี พี แล้ว ทางเจ้าหน้าที่วิจัยของสถาบัน เอส ซี พี จึงได้ตั้งชื่อรหัสให้กับหมอกาดำผู้นี้ว่า เอส ซี พี ศูนย์สี่เก้า ทีมนักวิจัยได้เข้าตรวจสอบสถานะทางร่างกายภายนอกของเขา ซึ่งก็ได้ตรวจสอบคร่าวๆมีผลดังนี้ เอส ซี พี ศูนย์สี่เก้า มีความสูงอยู่ที่ราวๆหนึ่งร้อยเก้าสิบเซนติเมตร เขาแต่งตัวในชุดหมอของกลุ่ม plague doctor เอส ซี พี ศูนย์สี่เก้า มีระดับสติปัญญาที่ค่อนข้างสูง และสามารถสื่อสารได้หลากหลายภาษา แต่หลักๆแล้ว เขาจะชอบสื่อสารด้วยภาษาอังกฤษหรือฝรั่งเศส เอส ซี พี ศูนย์สี่เก้า มีความร่วมมือเป็นอย่างดีกับทีมนักวิจัยของสถาบัน เอส ซี พี แต่เขานั้นมักจะมีอาการคลุ้มคลั่ง หรือคลุ้มดีคลุ้มร้าย และวิตกกังวลอยู่บ่อยครั้ง จนแสดงอารมณ์ที่เดือดดาลและรุนแรงออกมา สาเหตุหลักๆที่เกิดขึ้นกับเขานี้นั้น ก็เพราะเขานั้นหวาดกลัวต่อการเกิดโรคระบาดของกาฬโรค แน่นอนว่า เอส ซี พี ศูนย์สี่เก้า เขาไม่คิดว่าเขานั้นถูกกักตัวอยู่ที่นี่ เพราะในความรู้สึกของเขาการอยู่ในสถานที่แห่งนี้ มันน่าจะมีวัตถุดิบหรืออุปกรณ์ที่ช่วยให้เขาสร้างสรรค์ผลงานการทดลองสุดวิปริตของเขาได้ เขาจึงยอมที่จะถูกจับกุมและขังอยู่ในสถาบัน เอส ซี พี แห่งนี้ ถ้าชอบอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับข้อมูลข่าวสารจากช่องของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ